สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพูดคุยประเด็นดราม่านะฮะในคืนวันลอยกระทงนะฮะเอ่อเอ่อวันนี้ก็มันมีอีเวนต์นะฮะสองอันเกิดขึ้นพร้อมๆกันคือหนึ่งเอ่อ มันเป็นวันลอยกระทงด้วยนะฮะแล้วก็นะฮะมันมีเอ่อจันทรุปราคานะฮะซึ่งซึ่งเอ่อผมมองว่าเป็นการบรรจบกันนะฮะหรือบูรณาการกันของสองศาสตร์นะคือ มากกว่าสองด้วยซ้ำศาสตร์แรกก็คือนะฮะดาราศาสตร์ก็เป็นเชิงวิทยาศาสตร์เนาะก็จะมาดูว่านะฮะตรงนี้เนี่ยมันเป็นเหตุการณ์ที่ควรศึกษาในแง่ดาราศาสตร์นะกี่ปีมีทีก็มาศึกษากันตั้งกล้องดูถ่ายภาพใช่ไหมส่วนในแง่โหราศาสตร์ก็เป็นอีกศาสตร์หนึ่งทีนี้ในแง่โหราศาสตร์เนี่ย ก็จะมีการวิเคราะห์นะฮะเอามีวิเคราะห์ความเชื่อแน่นอนนะฮะบรรดากูรูหมอดูทางด้านศาสตร์นี้ก็จะต้องออกมานะฮะก็เป็นงานของเขานะถ้าเกิดเขาไม่ออกมาอีเวนต์นี้ก็จะออกมาอีเวนต์ไหนอีกใช่ไหมฮะก็ก็มันเป็นอีเวนต์ที่จะต้องออกมานะฮะก็ต้องมาดูว่าเอ่อก็ต้องมาพูดกันนะฮะว่าในแง่โหราศาสตร์เนี่ยมองเป็นยังไงที่นี้โหราศาสตร์ต่างจากดาราศาสตร์ดาราศาสตร์เนี่ยเป็นวิทยาศาสตร์ใช่ไหมฮะเอ่ออันนี้เคลื่อนเข้ามาเอ่อใกล้โลกเท่าไหร่นะฮะทุกอย่างมันมีองค์ประกอบตัวชี้วัดทางวิทยาศาสตร์ใช่ไหมฮะ อ่าดาวนี้ชื่ออะไรนะฮะแต่ทีนี้เนี่ยในแง่ของเอ่อตัวโหราศาสตร์เนี่ยมันเป็นศาสตร์ที่อยู่บนความเชื่อนะฮะลักษณะแบบนี้นี่คือข้อสำคัญนี่ประเด็นที่ต้องพูดตรงนี้กลับมาที่ดราม่าดราม่าก็คือว่านะฮะเอ่อแน่นอนวันนี้ก็มีนะฮะเอ่อเริ่มจากมีไม่ออกชื่อใดทั้งสิ้นนะก็มีเอ่อสื่อมวลชนก่อนสื่อมวลชนหลายสำนักนำเสนอว่าเอ๊ะจะออกจากบ้านดีไม่ดีกลายเป็นดราม่านะฮะออกออกได้ไหมห้ามออกจากบ้านวันเอ่อ วันเนี่ยนะฮะลอยกระทงเนี่ยต้องออกหลังกี่โมงแล้วก็เอ่อนะฮะห้ามโดนแสงจันทร์แล้วก็นะในทางวิทยาศาสตร์มีแสงจันทร์จริงหรือไม่ <laughs> ก็อันบอกแล้ววันนี้ไม่ได้พูดเรื่องตรงวิทยาศาสตร์จะมาวิเคราะห์ว่านะประเด็นของเราวันนี้หมอดูที่ทำนายเกี่ยวกับ ห้ามออกจากบ้านแล้วก็อาถรรพ์วันลอยกระทงอะไรวันจันทรุปราคาเนี่ยนะฮะผิดกฎหมายไหมนะในการโพสต์แบบนั้นวิเคราะห์ข้อกฎหมายกันนะฮะโอเคมาสู่ประเด็นข้อกฎหมายที่จะวิเคราะห์วันนี้ก็คือพรบคอมพิวเตอร์พรบคอมพิวเตอร์เนี่ยสิ่งที่น่าจะ เกี่ยวข้องกับอันนี้มากที่สุดก็คือมาตราสิบสี่นะฮะมาตราสิบสี่บอกว่าผู้ใดเนี่ยนะฮะโดยหลอกลวงนำข้อมูลปลอมเท็จเข้าสู่ระบบนะฮะก็จะมีความผิดโอเคนี่องค์ประกอบหลักของมาตราสิบสี่พรบคอมพิวเตอร์เราก็มาวิเคราะห์กันว่านะฮะ แน่นอนนะฮะเมื่อมีหมอดูนะฮะวิเคราะห์แบบนี้บอกว่าวิเคราะห์บวกทำนายว่าห้ามออกนะฮะมี ไปดูมาแล้วแต่ว่าก็ไม่ออกชื่อ Facebook อะไรทั้งสิ้นนะฮะก็มี Facebook หมอดูท่านหนึ่งก็บอกว่าและสื่อก็เอาไปเผยแพร่ต่อนะฮะว่า งดออกจากบ้านจริงๆเขาบอกไม่ได้ห้ามนะตัวต้นฉบับโพสต์จริงๆเขาบอกว่า งดออกจากบ้านหลีกเลี่ยงออกจากบ้านงดโดนแสงจันทร์อย่างเงี้ยนะฮะงด งดถูกฝนเพราะว่าเขาก็ทำนายไปด้วยว่าฝนอาจจะตกอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแล้วก็ถ้าฝนตกบวกแสงจันทร์ก็จะเป็นโชคร้าย double อะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะฮะนี่ถามว่าและตอนท้ายเขาก็มีการเขียนไว้ว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณอย่างนี้เป็นต้น ประเด็นก็คือนะฮะพอโพสต์แบบนี้เกิดขึ้นแน่นอนนะฮะ ก็จะมีคนที่เตรียมตัวไปลอยกระทงวันนี้นะพอเห็นโพสต์แบบนี้รู้สึกไงฮะ ไม่ happy จริงไหมฮะเพราะจะออกไปอยู่แล้วเนี่ยนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เกิดดราม่าขึ้นมานะฮะสื่อก็เลยต้องไปสัมภาษณ์หมอดูอีกฝั่งหนึ่งหมอดูอีกฝั่งหนึ่งที่เป็นไปตามกระแสส่วนใหญ่ก็คือว่าอันนี้ถูกใจผู้ชมส่วนใหญ่ที่ผมดูตามกระแสนะฮะเพราะผู้ชมกำลังจะออกไปอยู่แล้วนะหมอดูก็บอกอันเนี้ยไม่จริงออกได้นะฮะเลิกดีด้วยซ้ำออกไปเลยเฮงๆปังๆนะประเด็นก็คือว่าตกลงมันจริงหรือมันเท็จถ้ามันเท็จมันผิดพรบคอมไหมเพราะพรบคอมบอกว่านำข้อมูลเท็จเข้าสู่ระบบใช่ไหมฮะผมเห็นหลายเพจของหมอดูฝั่งตรงข้ามที่มาโจมตีนะฮะคำทำนายนี้ก็บอกว่ามันไม่จริงนะฮะเออเออแล้วเอาไอ้ตัว ตัวไอ้ตัวอินโฟกราฟิกนะฮะที่หมอดูอันนั้นบอกว่าอาถรรพ์เลยออกมาแล้วก็ปากกา X อีกบอกว่าไม่จริงนะตกลงมันเป็นเรื่องจริงหรือไม่จริงนะฮะผมตอบไม่ได้นะ เราเราตอบอย่างนี้ฮะเราต้องแยกก่อนสิ่งที่จะเกี่ยวกับกฎหมายนะมีสามอย่างนะฮะมี fact ซึ่งเป็นข้อเท็จจริงสองก็คือ opinion ความเห็นแล้วก็ forecast ซึ่งแปลว่าคำทำนายนะฮะซึ่งก็อยู่ในกลุ่มเดียวกันก็คือความเห็นในคำทำนายเนี่ยนะเราต้องมาดูว่ากฎหมายเอาผิดสิ่งที่เป็น fact ถ้าคุณยืนยันข้อเท็จจริงนะฮะเป็น fact ว่ามันมันมันผิดเพี้ยนไปจากข้อเท็จจริงซึ่งพิสูจน์ได้ทางวิทยาศาสตร์เนี่ยอันเนี้ยก็ถือว่าเป็น fact ถ้าคุณพูดในเชิงเป็น fact เนี่ยนะฮะแล้วมันไม่ตรงกับความเป็นจริงเนี่ยก็คือข้อมูลเท็จนะฮะอ่ามันก็จะผิดกฎหมายได้เอาตัวอย่างเช่นถ้าคุณบอกว่า อ่าวันนี้พรุ่งนี้ดาวอุกกาบาตถล่มโลกเตรียมหนีเข้าหลุมหลบภัยไปเลยนะฮะอ่าถ้าอย่างเงี้ยแล้วมันไม่เกิดขึ้นอันเนี้ยเป็นเท็จใช่ไหมคุณยืนยันข้อเท็จจริงใช่ไหมฮะลักษณะแบบนี้ถ้าคุณบอกว่าดวงจันทร์กำลังหลุดวงโคจรพุ่งเข้าชนโลกเหมือนกับในหนังฮอลลีวูดอะไรสักเรื่องนึงเนี่ยนะฮะอ่าดวงจันทร์หลุดวงโคจรมีมนุษย์ต่างดาวอยู่ในแกนกลางของมันแล้วพุ่งเข้าชนโลกอะไรก็แล้วแต่เนี่ยอันเนี้ยแล้วมันไม่จริงก็เป็นข้อมูลเท็จนะฮะนี่ประเด็นก็คือว่า หมอดูเราต้องดูเนื้อหาเป็นกรณีไปนะฮะมันเพราะฉะนั้นเนี่ยข้อมูลเท็จหรือจริงต้องดูเนื้อหาที่กล่าวที่โพสต์อ่ะถ้าจากเคสนี้ถ้าเราดูนะฮะหมอดูท่านหนึ่งออกมาบอกว่านะฮะงดออกจากบ้านหลีกเลี่ยงออกจากบ้านนะอย่าโดนแสงจันทร์ช่วงเวลานี้นะฮะอ่าอะไรก็แล้วแต่เนี่ยแล้วก็เขียนอยู่ด้วยเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณเขาก็บอกอยู่แล้วใช่ไหมฮะว่าอันเนี้ยคืออ่านทั้งหมดก็พบว่าการโพสต์ลักษณะนี้เป็นอะไรฮะไม่ใช่แฟกต์ครับมันเป็นความเชื่อกับความเห็นและคำทำนายนะเพราะฉะนั้นเนี่ย แล้วเพราะฉะนั้นหมอดูอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยก็แน่นอน อันนี้เป็นแค่ความเห็นและคำทำนายใช่ไหมไม่มีเรื่องเพราะฉะนั้นไม่มีจริงหรือเท็จฮะไม่มีจริงหรือเท็จในแง่กฎหมายนะฮะเพราะมันลักษณะข้อความเป็นแค่คำทำนายนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยจะบอกว่าผิดกฎหมายไม่ได้เช่นเดียวกันนะฮะหมอดูอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยแต่ผมเห็นว่ามันน่าตั้งข้อสังเกตก็คือหมอหมอดูหรือสื่ออีกอันนึงว่าเอาเอามาโพสต์บอกว่าไม่จริงก็จริงๆคุณไม่ต้องไปโต้แย้งว่าไม่ไม่จริงเลยฮะเพราะทั้งหมดมันไม่ใช่เรื่องจริงกับเท็จอยู่แล้วทั้งหมดคือความ เชื่อนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเกิดเราทำอย่างนี้เรากำลังจะไปตอกย้ำว่านะฮะถ้าออกไปแล้วเฮงๆปังๆเนี่ยเป็นเรื่องจริงเอาการจะกลายเป็นทำคำทำนายให้กลายเป็นแฟกต์อีกเหรอเพราะฉะนั้นผมมองว่าอย่างนี้ฮะเอ่ออย่าสับสนนะฮะต้องแยกแยะระหว่างข้อเท็จจริงนะฮะความเชื่อนะฮะออกจากกันและตามกฎหมายเนี่ยเอาผิดเฉพาะเรื่องของข้อเท็จจริงถ้าคุณยืนยันที่เป็นเท็จนะแต่ถ้าเกิดเป็นคำทำนายอย่างนี้นะฮะถึงแม้จะไม่ถูกใจใครอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันมาทำนายตอนฉันจะออกพอดีเนี่ยก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะฮะแต่เขาจะบอกว่าก็ผิดพรบคอมไม่ได้นะฮะตราบใดที่เขาต้องดูเนื้อหานะถ้าเขาเขียนไปลักษณะยืนยันว่าเขาเป็นแค่ความเชื่อและคำทำนายของเขาเท่านั้นนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยในแง่เสรีประชาธิปไตยเนี่ยฝ่ายที่มันก็ต้องมีสองฝ่ายอยู่แล้วฝ่ายที่บอกว่าออกไปแล้วมันดีออกไปแล้วมันไม่ดีนะฮะก็ออกมานะฮะโต้แย้งกันนะฮะแล้วประชาชนก็เลือกที่จะเชื่อเพราะมันเป็นความเชื่อนี่ก็เลือกที่จะเชื่อฝ่ายที่ตัวตรงกับนะฮะความเห็นของตัวเองก็เท่านั้นนะฮะเพราะลักษณะแบบนี้ ท่านผมมองแล้วสรุปนะเรื่องนี้มันไม่มีไม่ใช่จริงไม่ใช่เท็จมันก็เป็นแค่ความเชื่อและเราก็มีสิทธิ์ที่จะเชื่อฝ่ายไหนก็ได้นะฮะลักษณะแบบนี้นะครับ